ธรรมชาติ สร้างสรรค์สิ่งล้ำค่าจากชีวิตเล็กๆเหล่านี้ ผึ้งงานทำงานอย่างแข็งขัน ออกจากรังเพื่อตามหาเกสรดอกไม้ในแหล่งธรรมชาติ กลับมาสู่รังเพื่อสะสมน้ำผึ้ง เกสรผึ้ง และนมผึ้ง อันมีคุณประโยชน์สูงต่อร่างกาย Golden Bee จึงพิถีพิถันในการเลือกพื้นที่ทำฟาร์มผึ้งอย่างเหมาะสม เพื่อเลี้ยงผึ้งงานให้มีความสุข ให้เขาได้เก็บเกสรและน้ำผึ้งที่สะอาด ปราศจากสารพิษ และเราได้เก็บเกี่ยว สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ เราเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนการผลิตอย่างจริงจัง เพื่อคงคุณภาพของน้ำผึ้งให้สูงที่สุด ส่งต่อทุกๆหยดคุณค่าให้ถึงมือผู้บริโภคทุกคน ส่งมอบความสุขจากธรรมชาติ สู่รอยยิ้มในครอบครัวของคุณ